รู้แล้วก็เตือนตัวเองไว้ด้วยนะ
ทำไมชอบพูดเหมือนแบบ
เนี่ยนี่ไงดูดิเห็นปะเห็นปะไม่ทันขาดคำเลย
PREPHIM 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 Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะ
Welcome to P P Channel
กลับมาพบกับบูมกับวองนะคะ เพลงที่เราจะทำวันนี้นะคะ ก็คือเพลงโลกที่ไม่มีฉันของ
BEN BIZZY เทพเบนนั่นเองครับผม
ใช่ค่ะ BEN BIZZY มึงก็เพิ่งไปเห็นตัวจริงกันวัน Rap is Now นู่นน่ะเนาะเกส
เออแต่ว่าไม่ได้ขอถ่ายรูปมันไม่มีจังหวะ
ใช่ เกสตัวสูงมากเลยเนาะสูงจัดเลยอะ
BEN BIZZY นี่เราเคยดูเราจำได้เลยเราแอบดูในที่ทำงานอีกแล้ว
จริง
ตั้งแต่แบบโอ้โหกี่ปีที่แล้วอะน่าจะ สี่ห้า ปีที่แล้วนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังหาเพลงแรปฟังคือมันไม่รู้จะฟังอะไรแล้วตอนนั้นเพราะว่าที่หาได้ตอนนั้นจะมีแต่แบบไทเทเนียมเตาไซโจยี่บอยฟักกิ้งฮีโร่อะไรพวกเนี้ยผมก็เลยพยายามจะหาที่มันเป็น
อืม
underground ฟังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอ BEN BIZZY ด้วยแต่ตอนนั้นก็ยังเฉยๆไม่ได้ตั้งใจฟังอะไรมากแต่ก็เห็นว่าเขาแรปมานานละก็คือกำลังจะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่ยังไม่มีคนรู้จักเขาว่าเดินมาจนถึงจุดนี้ก็
จุดที่มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้
ก็คือ respect ครับมีความพยายามเป็นเด็กที่มีความพยายามแล้วก็ทำในสิ่งที่รักจนมันก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะเนาะก็ support ครับให้ให้ทำต่อไป
ใช่ค่ะ เพลงนี้นะคะบูมยังไม่เคยดูค่ะวองเคยดูยัง
ดูเลย
อ่าวองดูแล้วอีกแล้ว
ผมดูทุกเพลง
เรานี่ไม่อดทนรอเลยอ่ะ
รออะไรโอ้โหมันก็ออกมาเป็นเดือนแล้ว
จะมีเวลาทำโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงโลกที่ไม่มีฉันกันเลยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าแอนิเมชันปะ
อืม
เอออันนี้เป็นตัว นีโน่กด beat ให้หน่อย
นีโน่เป็นหุ่นยนต์
เอออ๋อเออน่ารักอ่ะ
<laughs> แล้วก็ทำตัวการ์ตูนออกมาเหมือนเบนจริงๆ
น่ารักดีนะ
ฟังไม่ค่อยทัน
อืม อ่ะ
เข้าไปแท็บให้กลายเป็นทองนะเขามีวิเคราะห์ เอ็ม วี กันด้วยนะ
อ่าใช่ เนี่ยเรากำลังจะถามว่า เอ็ม วี นี้แบบ หมายความว่าแบบไหน
มีมีคลิปอยู่ใน Channel yupp อะเบนออกมาพูดว่ามีคนวิเคราะห์ เอ็ม วี เขาว่าไงบ้าง
เออ
ท่อนนี้มี challenge
เธอคนนี้ก็น่าจะแรปรัวเร็วอยู่เหมือนกันนะ
รัวจริง รัวรัวเลยแล้วฟังฟังรู้เรื่องด้วยนะ
ชอบคนทำแอนิเมชันนี้มากเลย อะ เอ้า
โอ้อิจฉาเทพจังเลยทุกครั้งที่แบบเหมือนมีความรักเขาจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด
มีความรัก ไปแต่ละโลก
เหมือนเดินทางไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเอา
อ๋อนี่นี่เอานึกว่าเชื้อเพลิงหมด
อ๋อนึกว่าจะตก
<laughs> ยับ
ยับ
ก็ค่ายยับนะครับก็คือค่ายที่ Rap is Now กำลังรันอยู่ในตอนนี้
ใช่ค่ะ
ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ไปกดติดตามกันนะครับผมโอเคเพลงนี้ก็เขามีวิเคราะห์
ไปติดตามนะ
เอ็ม วี กันด้วยนะ
ถ้าอันนี้เราจะวิเคราะห์ของในช่องเรา
ใช่แต่ว่าที่เขาวิเคราะห์กันเนี้ยมีแบบไปโยงเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนู่นนี่นั่นอะไรแบบ
จริงเหรอ
เออเธอเดี๋ยวเธอต้องลองไปดู
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ดูมียาเสพติดด้วยเหรอ
เขาเปรียบเทียบไงเขาแค่เปรียบเทียบที่เราฟังมาเหมือนเปรียบเทียบว่าผู้หญิงเป็นเหมือนยาอะไรเงี้ยพอมีปุ๊บก็ทำให้เขาเหมือนแบบกลายเป็นบ้าอะไรเงี้ยเหมือนแต่ว่ามันก็ยังคงติดอยู่เหมือนเสพติดอ่าเสพติดผู้หญิงเหมือนเสพติดยาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม คล้ายๆนั้นแต่ถ้า แต่ ถ้าในมุมมองบุมนะ ให้ดูแบบเริ่มตั้งแต่ต้นใช่ไหม ถ้าดูภาพรวมก็คือเขามีความรัก และทำให้เขาโมโห อยู่ดีกลายร่างมันเหมือนกับการมีความรักแล้วมันยังไม่สมหวังมันยังไม่ใช่เขาเลยกลายร่างมาเป็น The Hulk เหมือนว่าเวลาเราเป็นมีแฟนกันเงี้ยเราจะต้องมางี่เง่ามาทะเลาะมาบ่นกันแล้วทำให้อีกคนอะกลายร่างเป็นอีกคนนึง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมประมาณ
ก็เป็นไปได้
ใช่ในความคิดบุมนะ
ก็ใช่เอออันนี้ก็คือแบบเราว่ามันก็เป็นเนื้อหาตรงๆแต่ว่าไอ้ที่เขาวิเคราะห์กันมาเหมือนมีจินตนาการ
อ่าเนื้อหาตรงๆอ่าอ่าลึกซึ้งหน่อยอืมอืมอืม
เออมีการเปรียบเทียบว่าเบนเนี่ยเหมือนแบบสิ่งชีวิตชนิดหนึ่งที่แบบมีรูปรูปร่างคล้ายคนอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่คนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหรอ โคตรล้ำอ่ะ
<laughs> เนี่ยดูดิมีมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์มากๆจนหน้าตารูปร่างแถมยังใส่นาฬิกาข้อมือโชว์สาวอีกด้วยเหมือนคล้ายมนุษย์แต่ว่าไม่ใช่มนุษย์อะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันมันมีคลิปที่พี่เบนเขามาสรุปอยู่ใน
อืม
channel yupp นะครับ
ใช่แล้วก็ผมชอบคนทำแอนิเมชันมากเลยนะมีในแอนิเมชันนะคะมีทำแบบเนี้ยนิ้วมืออะเปลี่ยนตามที่เป็นร้องตลอดเลยอะ
Fuck your man เธอก็รู้เขาไม่ดี แค่สองเดือนหาได้เท่ากับสิบปี เธอไม่ควรจะเสียเวลาอยู่กับพวก fake rollie
ได้สังเกตปะ
ไม่ได้สังเกตวะ
เออถ้าไปสังเกตมันจะมีอันนึง
อ๋อเหรอ ก็เพลงนี้เขาก็พูดถึงความรักเนาะเหมือนว่ารู้ว่าที่สิ่งที่ทำยังไม่ดีแต่ก็ยังคงทำมันเพราะคิดว่ารักของเธอมันฟรีก็เลยแบบไม่ได้ใส่ใจไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยทำตัวเองทำตัวไม่ดีแล้วก็หาเหตุผลต่างๆนานาว่าแบบอาจจะเพราะว่าเราทั้งสองคนไม่พร้อมอาจจะเพราะว่าเราไม่มีเวลาว่างต้องไปเปลี่ยนแท็บให้กลายเป็นทองอะไรเงี้ยรู้ตัวเองแหละว่าทำไม่ดีแต่ก็หาเหตุผลมาอ้าง
เข้ากันไม่ได้จะนู่นจะนี่ใช่ไหมซึ่งมันก็ตรงกับความรักของใครหลายๆคนในปัจจุบันเนาะเวลาจะเลิกกันนะตอนจีบเขานะโอ้โหดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แต่พอจะเลิกนะก็เมื่อก่อนมึงก็เป็นอย่างเงี้ยก็เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างเงี้ยจริงนะอันนี้มันคือหลายๆคนเลยนะแต่สำหรับว่องอะเมื่อก่อนเป็นยังไงทุกวันก็เป็นอย่างนี้นะคะ
อืม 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 อืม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  เพลงนี้เขามี challenge ด้วยนะเขามีท่อนรัว challenge บูมจัดสักหน่อยไหม
คือ <coughs> ขนมเต็มปากเลยแป๊บนึง
เจอคนไม่ดี
หูจะได้ไหมเนี่ยเธออย่าไปคิดอย่าไปคิดวันนั้นถ้าเธอคิดไปไกลแล้วมันจะเจ็บฉันรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะไปลองกับฉันเลยต้องเก็บไว้ในใจใส่ไว้ในฝันและความจริงที่เธอรู้ว่าฉันเป็นคนคนไม่ดีแต่พูดไม่ดีไม่ได้ทำแต่มันไม่ได้ฮะแล้วทำไงอ่ะ
นี่มันอ่านชัดๆ แต่เปิดให้ฟังก่อนเปิดให้ฟังก่อน ปืนกลมาก
เธอเราก็ต้องร้องนะเราร้องเพลงยอมควายออกลูกแล้ว
แรปตามดิแรปตามเอา
แรปเราแรป
ฉันเธอไม่มีฉัน
หยุด เอาไม่ทัน ฉันรู้เธอไม่พร้อม
อะไรวะ
ไม่ได้
ไหนลองมั่ง
ตามมันนะไม่ได
เอาลอง้มั่งหนึ่งสองสาม เธออย่าไปคิดอย่าไปคิดถึงวันนั้นเธอเธอคิดไปไกลมันจะเจ็บมันจะช้ำรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะลองไปกับฉันเธอก็ มันต้องซ้อมก่อนนะขอซ้อมก่อน
เธอเธอมันมันมืดแล้วเนี่ย
เธออย่าไปคิดอย่าไปคิดถึงวันนั้นพอเธอเธอคิดไปไกลมันจะเจ็บมันจะช้ำรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะลองไปกับฉันเธอก็ก็เลยต้องเก็บเธอในใจใส่เข้าไปไว้ในฝัน ไว้ในฝัน
คลิป คลิปยาวแล้ว
เธออย่าไปคิดอย่าไปคิดถึงวันนั้นเธอเธอคิดไปไกลมันจะเจ็บมันจะช้ำรู้ว่าเธอยังไม่พร้อมจะลองไปกับฉันเลยต้องเก็บเธอในใจใส่ไว้ในฝัน ไม่ได้
เออมันยากมากอะ
เออมันต้องมันต้องซ้อมเยอะๆหน่อยอ่ะเออตอนนี้ไม่ไหวว่ะ
โอเคค่ะสำหรับเพลงโลกที่ไม่มีฉันนะคะก็คือ เอ็ม วี น่าน่ารัก เอ็ม วี ดีนะคะเป็นคือแอนิเมชันเลยแล้วก็บูมว่าเขาใส่ใจรายละเอียดในแอนิเมชันมากที่บูมบอกอะชูสองนิ้วตามเนื้อร้องของเบนนะนะคะแล้วก็เนื้อเพลงรัว
อืมอืม รัวใช่
รัวมากรัวมากเราเรามาต้องมานั่งเปิดอ่านเนื้อร้องว่ามันร้องว่าอะไรบ้างนะคะ
แต่จริงๆฟังชัดนะฟังรู้เรื่องแต่แค่แบบเออพอมาพูดเหมือนมันยังจำไม่ได้แค่นั้นเองอืม
ฟังชัดฟังรู้เรื่อง ใช่โอเคค่ะ
ครับเพลงนี้ก็ก็ความหมายก็โอเคครับให้ทุกคนรู้ว่าคือคนส่วนมากอะรู้ตัวเองแหละว่าสิ่งที่ทำมันไม่ดีแต่พยายามหาข้ออ้างหาเหตุผลมา support ตัวเองนะครับผมจริงๆแล้วคือก็ควรที่จะยอมรับความผิดแล้วแก้ไขมันดีกว่าครับผม
ใช่อันนี้คือมันก็หลายๆคนก็ขาดอยู่เนาะทำผิดแล้วยอมรับบูมคนหนึ่งที่บางครั้งทำผิดก็ไม่ยอมรับ
อืม อืม ไม่บางครั้งครับทุกครั้ง
ไม่
เนี่ยเลย
ไม่ใช่
รู้รู้แหละว่าตัวเองทำไม่ดีอ่ะแต่ก็แบบหาเหตุผลมา support ตัวเอง
เธอเธอชอบว่าเราตลอดเวลาไม่เข้าใจเป็นอะไร
คือการทำแบบนี้นะไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบูมหรือเป็นใครนะทุกคนที่ที่ทำแบบเนี้ยสุดท้ายมันจะพาไปสู่ความพังเท่านั้นเอง
อ่าใช่ ใช่ความรักมันจะไปต่อไม่ได้เนาะ
ใช่รู้แล้วก็เตือนตัวเองไว้ด้วยนะ
ทำไมชอบพูดเหมือนแบบ
เนี่ยนี่ไงดูดิเห็นปะเห็นปะไม่ทันขาดคำเลย
ไม่ พาน
เนี่ยไม่ทันขาดคำเลยนะครับก็นั่นแหละครับอย่าหาข้ออ้างยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นครับผม
อ๋อแล้วอย่าลืมนะคะใครอยากจะฟังเพลงดีๆนะคะก็ไปที่ Channel yupp ได้นะคะ
Channel ใช่เป็น Channel ที่ Rap is Now เขากำลัง run อยู่ตอนนี้ใครที่ติดตาม
ใช่
Rap is Now อยู่ก็
จะทราบกัน
ใช่ไปติดตาม yupp ด้วยเพลงนี้ก็สาย
ใช่ค่ะ
trap คงจะแบบ love แน่นอนก็ไปกดคลิกดูลิงก์อยู่ใน description ช่วยกันดูเยอะๆครับผม
แล้วก็ใครมีความคิดเกี่ยวกับ เอ็ม วี นอกเหนือจากที่บูมพูดกันก็มาเม้นบอกได้นะคะ
อ่า
ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บาย